คุณรู้ไหมว่าเราสามารถเป็นมะเร็งโดยที่ไม่มีปัจจัยเสี่ยงได้ยังไง และการกลายพันธุ์ของเซลล์คืออะไร เริ่มจากมะเร็ง เอาเข้าใจง่ายๆ มะเร็งเกิดจากเซลล์ที่แบ่งตัวพลาด ทุกๆ วันเซลล์เราต้องแบ่งตัวเพื่อซ่อมร่างกาย โดยการก๊อปปี้เซลล์ซ้ำเรื่อยๆ แต่บางทีการก๊อปปี้ DNA มันก็พลาดได้ เหมือนตอนเราปริ้นรูปหลายๆ รูป สีมันก็อาจจะเพี้ยนได้ ถ้าไปพลาดตรงจุดที่ควบคุมการโตของเซลล์ เซลล์นั้นจะโตไม่หยุด แล้วก็จะเกิดก้อนเนื้อมะเร็งขึ้นมา แต่โชคดี ร่างกายเรามีทีมซ่อม DNA แถมถ้าเซลล์เสียหนักเกินไป มันก็สั่งให้เซลล์นั้นฆ่าตัวเอง เราจึงไม่ได้กลายเป็นมะเร็งง่ายๆ แต่ก็อย่างที่เรารู้ ถ้ามีปัจจัยอื่นเข้ามาร่วม เช่น บุหรี่ แสงแดด หรือแม้แต่ยีนจากพ่อแม่ทำให้เซลล์เสียหลุดรอด มะเร็งก็เกิดขึ้นง่ายขึ้นไปอีก แล้วการกลายพันธุ์คืออะไร พูดง่ายๆ การกลายพันธุ์คือ DNA ที่เปลี่ยนไปจากเดิม เกิดได้กับทุกคนทุกวันเพราะเซลล์ต้องแบ่งตัว ส่วนใหญ่ไม่เป็นอะไร เพราะร่างกายเรามีทีมซ่อม DNA ถ้าระบบซ่อม DNA ไม่ดี หรือเจอปัจจัยกระตุ้นเยอะ การกลายพันธุ์ก็สะสม เซลล์เสียอาจเป็นมะเร็งได้ และตรงนี้ก็จะเชื่อมกับพันธุกรรมอีก เพราะถ้าการกลายพันธุ์เกิดในเซลล์สืบพันธุ์ ไข่หรืออสุจิ ลูกอาจได้รับยีนกลายพันธุ์ตั้งแต่เกิด ซึ่งจะทำให้เด็กที่เกิดมามีโอกาสเป็นมะเร็งมากกว่าเด็กปกติ 3-6 เท่าเลยนะ